ได้ยินจากคุณหมอพูดกันบ่อยๆนะคะว่าตับอ่อนเริ่มอักเสบแล้วนั่นเองค่ะนั่นก็คือ สวัสดีค่ะ Bim Nattana มาแล้วนะคะค่ะวันนี้นะคะก็พบกันอีกเช่นเคยค่ะแล้วก็จะมาคุยในเรื่องของสุขภาพสุขภาพสุขภาพนั่นเองนะคะวันนี้สุขภาพเรื่องอะไรโรคอะไรนะคะใครที่ชอบทานหวานบ้างเอ่ย ค่ะวันนี้นะคะ Bim ก็จะพูดในเรื่องของโรคเบาหวานค่ะ ผักพลูคาวพิฆาตเบาหวานกันนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูผักพลูคาวจะพิฆาตเบาหวานได้ยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะและกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วคุณจะไม่พลาดสาระข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะกลไกการเกิดโรคเบาหวานค่ะ โรคเบาหวานนั้นนะคะเราก็จะทราบกันดีว่าจะมีเบาหวานอยู่สองชนิดนั่นเองนะคะเรามาดูเบาหวานชนิดที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ เบาหวานชนิดที่หนึ่งนะคะเป็นโรคเบาหวานที่เกิดจากโรคภูมิคุ้มกันตัวเองนะคะหรือโรคภูมิเพี้ยนจากภาวะการอักเสบเรื้อรังนั่นเองค่ะ เซลล์ตับอ่อนทำงานผิดปกตินะคะจะได้ยินจากคุณหมอพูดกันบ่อยๆนะคะว่าตับอ่อนเริ่มอักเสบแล้วนั่นเองค่ะนั่นก็คือตับอ่อนนะคะก็จะมีหน้าที่ผลิตอินซูลินให้กับร่างกายนั่นเองค่ะนี่ก็คือกลไกการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่สองกันบ้างนะคะเบาหวานชนิดที่สองนะคะสาเหตุนะคะก็เกิดจากโรคอ้วนค่ะวิธีการดำเนินชีวิตประจำวันนะคะโอกาสเกิดมากนะคะกับลูกที่มีพ่อแม่เป็นภาวะคล้ายกับขาดอินซูลินค่ะที่จริงแล้วนะคะอินซูลินถูกขับออกมาในเลือดมากค่ะแต่เกิดภาวะดื้ออินซูลินนั่นเองค่ะ ภาวะดื้ออินซูลินแล้วนะคะตัวนี้นะคะอินซูลินก็ไม่สามารถขับน้ำตาลในเลือดออกได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะจึงทำให้น้ำตาลในเลือดของเรานั้นนะคะสูงค่ะ ก็ทำให้เกิดโรคเบาหวานชนิดที่สองขึ้นมานั่นเองนะคะ เรารู้กลไกการเกิดโรคเบาหวานทั้งสองชนิดไปแล้วนะคะแล้วผักพลูคาวที่ Bim บอกนั้นนะคะจะพิฆาตเบาหวานได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะมีผลงานวิจัยอีกเช่นเคยนะคะ พลูคาวสกัดนะคะช่วยบรรเทา ไกลเคชั่นนะคะภาวะพิษจากน้ำตาลล้นเกินไปค่ะทำอันตรายต่อโปรตีนนะคะเป็นการทดลองในหนูนั่นเองค่ะ หนูที่เป็นเบาหวานกินใบพลูคาวนะคะติดตามผลดูผลเลือดนะคะและผ่าหัวใจของหนูพบว่า ระดับน้ำตาลนะคะลดลงค่ะ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะ พีแวง เอฟ ลูและคณะนะคะ ใช้หนูทดลองทำให้เป็นเบาหวานด้วยสาร เอส ที แซด ค่ะและเลี้ยงด้วยอาหารหวานมากๆนะคะไขมันมากค่ะ เมื่อหนูเป็นเบาหวานนะคะกินพลูคาวนะคะพบว่าน้ำตาลลดลงนะคะดีกว่าการใช้ยาเบาหวานค่ะ และรวมไปถึงนะคะไขมันในเลือดลดลงด้วยค่ะ และผลการวิจัยในปีพศสองพั พันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ แวง ซุย และคณะนะคะ ได้พบว่าในหนูทดลองนะคะ พลูคาวสามารถช่วยลดไขมัน ไข่ขาวในปัสสาวะและภาวะต้านอินซูลินในหนูทดลองที่เป็นเบาหวานได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผักพลูคาวนะคะ ยังช่วยป้องกันไตของหนูด้วยนั่นเองค่ะ เราก็ได้เห็นจากการวิจัยไปแล้วนะคะ ว่าผักพลูคาวนะคะ ช่วยในเรื่องอะไรนะคะ ของโรคเบาหวานได้บ้างนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ การเป็นโรคเบาหวานนะคะ ก็เกิดจากตับอ่อนอักเสบเป็นหลักๆนะคะ ในเมื่อเกิดการอักเสบแล้วนะคะ ผักพลูคาวสามารถช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ด้วยนะคะ ช่วยให้ตับของเราปกตินะคะ ตับของเราก็สามารถผลิตอินซูลินนะคะ ได้ปกติและสามารถส่งไปยังในเลือดนะคะ เพื่อที่จะจับน้ำตาลออกจากร่างกายของเราได้ทันนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็ทำให้น้ำตาลในเลือดของเรานะคะ ลดลงด้วยเช่นกันค่ะ รวมไปถึงนะคะ การเลือกรับประทานอาหารหลายๆอย่างด้วยเนาะ ก็นอกจากการที่เราจะดูแลตรงนี้แล้วนะคะ เราควรดูแลในเรื่องของอาหารการกินด้วยนั่นเองค่ะ ก็จะช่วยได้มากเลยนะคะสำหรับการที่เราเลือกรับประทานอาหารนะคะ แล้ววันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะคะ ว่าผักพลูคาวพิฆาตเบาหวานยังไงนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ บ้านใครที่ปลูกไว้นะคะ เอามาทานได้เลยนะคะ หรือใครที่แบบว่าอุ๊ยแล้วฉันต้องทานเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอนะคะไม่อยากทานในปริมาณที่มากนะคะ ก็สามารถเลือกทานผักพลูคาวที่สกัดสดได้เลยนะคะ ทานในปริมาณที่น้อยแต่จะได้ในเรื่องของผักพลูคาวมากนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากทราบในเรื่องของผักพลูคาวกับโรคอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอก Bim ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และ Bim จะจัดทำเป็นคลิปวิดีโอให้กับทุกท่านได้ชมกันค่ะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะคะ ให้ผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่าญาติผู้ป่วยนะคะ ได้เห็นคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะ Bim ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ